เมนูบวชเผือกมะพร้าวอ่อนค่ะ
ปอกเผือกนะคะ
ปอกเผือกอย่าถูกน้ำนะมันจะคัน
เนาะ
ปอกแห้งๆอย่าให้เปลือกถูกน้ำเนี่ย
เอาแห้งๆก่อน แล้วค่อยล้างทีเดียว
ใช่ ถ้าไปถูกน้ำ จะคัน
ล้างปอกเสร็จแล้วก็มาล้างนะคะ
ล้างแบบนี้ไม่คัน
เวลามันคันตรงเปลือกเหรอ
ใช่มันคันตรงเปลือกมันไม่ได้คันตรงนี้
โอเค ล้าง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 
แล้วก็หั่นเผือกเป็นชิ้นๆนะคะ ตั้งซึ้งนึ่งเผือกนะคะ นี่นะคะเผือกที่หั่นเสร็จแล้ว แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนขูดนะคะ ก็ล้างเผือกให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะเอาผ้าขาวบางรองก่อนนะคะ แล้วก็เอาเผือกลงไปนึ่งเลยค่ะ นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ
อันนี้เราแอบใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไปนิดนึง
น้ำหอมนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม
โอเคนิดเดียว ใส่กะทิ
น้ำตาลมะพร้าว กะเอานะ ไม่มีสูตร กะเอาก็ชิมเอา เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำตาลนะไม่ใช่ชูรสนะ <laughs> 1 ที
แล้วก็นำมาตั้งไฟนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บละลาย แล้วก็จนกะทิเดือดนิดนึงนะคะ
ชิมกันนะ
อร่อย
อ่ะ
ใส่มะพร้าวนะคะ
เอาหอม
มะพร้าวเอาลงไปต้ม เผือกของเรานี่นะคะ นึ่งเผือกจนสุกนี่นะจื้อทิ่มลงไปโอ้สุกแล้วโอเค นี่ค่ะเดือดเท่านี้ก็พอนะคะ ต่อไปเอาเผือกใส่นะคะ เผือกมันสุกแล้วมันก็จะเละต้องค่อยๆเอาใส่นะ
จะได้ดูดกะทิ
เผือกที่เรานึ่ง สุกแล้วเนาะเผือกร้อนๆเลยแล้วก็เอาใส่น้ำกะทิที่เดือดแล้วเลยแค่นี้
ปรุงเครื่องแล้ว
โอเค เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ
เชิญบ้านยายน้อยนะคะ
นี่ค่ะ
กินเผือกแกงบวด
บวชเผือกไม่ต้องต้มแล้วนะคะนี่ร้อนทุกอย่าง เรียบร้อยชิมได้
มะพร้าวอ่อนก็มี
ชิมเผือกกันค่ะ
มะพร้าวมันจะนอนก้น
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ บวชเผือกนะคะ สูตรยายน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคนชิมกันเลยค่ะ
ร้อนๆเลยนะเนี่ย
บวชเผือกมะพร้าวอ่อนค่ะอร่อยค่ะ ร้อน
มันต้องมีจาน ถ้างั้นก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้
อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย หวานมันเค็ม
หนูไม่ได้กด ไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ